สวัสดีครับ มาพบกับม่อนซัง ชาแนล นี่มาดูความน่ารักของน้องโมกันครับ โอ้โห นี่เขาจะเขาจะเอาเอ่อของในนี้นะฮะ นี่นี่คืออ่าอันนี้ฮะ นะ
ที่ดับกลิ่น
ที่ดับกลิ่นนะฮะ นี่นี่เอาโอ้ยเอาออก <laughs> โอ้โห <laughs> มีมองหน้าด้วย <laughs> โอ้โยน นี่ความน่ารักความฉลาดฮะ ของ นะฮะอยู่ข้างในนะฮะ เครื่องเอ่อของดับกลิ่นนะครับ แล้วก็เอาตุ๊กตาไปวางไว้ น้องโมจะทำยังไงฮะ หยิบควายน้องพี่ควายออกฮะ ฮะ นี่คือพี่ควายของน้องโมเองนะฮะ ไม่สนใจเลย นะฮะ
โอ้ เอาเอาเอา
<laughs> อันนี้รถจอดอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ขับไปไหนนะฮะ นี่ฮะ ความฉลาดของนางฮะ โอ้ย ขวาง ขวางฮะ ขวางฮะ <laughs> มองหน้า มองหน้าฮะ มองหน้า โมโห โมโห โมโหแล้ว โมโหแล้ว นี่มาดูความน่ารักของน้องโมฮะ นางจะเอาเอ่อเครื่องปรับเอ่อเครื่องดับกลิ่นใน รถฮะ เอาออกจากเอ่อนี่ฮะ ที่วางแก้วนะครับ
เอออย่า
นะที่วางแก้ว
อย่า
นะให้น้องทำเองลูก ให้น้องทำเอง ให้น้องรู้ที่ว่าน้องจะทำเอาออกได้ไหม อ่าเรานำไปขวางไว้แล้วนางก็เลย นางล้วงอย่างเดียวเลย ตอนนี้นางล้วงอย่างเดียวเลย โอ้โหเก่งฮะ เก่งครับ โอเคครับเนี่ยดูความน่ารักของ พี่น้องคู่นี้นะครับ สวัสดีครับ